ในสภาวะที่ปุ๋ยเคมีมีราคาแพง ทำให้เกษตรกรมีต้นทุนในการเพาะปลูกข้าวเพิ่มสูงขึ้น กรมส่งเสริมการเกษตรจึงมีแนวคิดในการจัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในการลดต้นทุนการผลิตข้าว
สำนักงานเกษตรอำเภอลาดยาว ได้จัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านหนองขอน ตำบลวังเมือง อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 16 หมู่ที่ 10 ตำบลวังเมือง อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ มีสมาชิกจำนวน 33 คน มีคณะกรรมการบริหารงานจำนวน 11 คน ดังนี้ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านหนองขอน จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2559 ดำเนินการไปพร้อมกับศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.ตำบลวังเมือง ดำเนินการตรวจวิเคราะห์ดินให้กับสมาชิกและเครือข่าย พร้อมกับให้คำแนะนำในการใช้ปุ๋ยสั่งตัดตามค่าวิเคราะห์ดินกับเกษตรกรทั่วไป ตลอดจนจัดหาแม่ปุ๋ยให้กับสมาชิก เพื่อส่งเสริมการใช้ปุ๋ยสั่งตัด มีการจัดอบรมให้ความรู้เรื่องดินและปุ๋ยให้กับสมาชิกและเกษตรกรทั่วไป และจัดทำแปลงต้นแบบในการใช้ปุ๋ยสั่งตัดตามค่าวิเคราะห์ดิน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านหนองขอน มีเงินทุนหมุนเวียนจำนวน 100,000 บาท โดยเปิดบัญชีกลุ่มในรูปแบบวิสาหกิจชุมชน เพื่อนำเงินมาเป็นทุนหมุนเวียนในการซื้อปัจจัยการผลิตให้กับสมาชิก เพื่อลดต้นทุนการผลิต มีการประสานงานในระบบเครือข่าย กับศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านหน้าเขา ตำบลมาแก อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ และศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอลาดยาวทั้ง 12 แห่ง โดยสมาชิกได้ร่วมกันเก็บตัวอย่างดิน และตรวจวิเคราะห์ เพื่อนำผลวิเคราะห์ที่ได้มาสั่งแม่ปุ๋ยกับศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านหนองขอน เพื่อนำไปใช้ในแปลงต้นแบบของตนเอง และเปรียบเทียบกับการใช้ปุ๋ยแบบดั้งเดิม โดยสมาชิกแต่ละรายจะได้รับแม่ปุ๋ยรายละไม่เกิน 10 ไร่ มีการร่วมกันผลิตปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ เพื่อลดต้นทุนการใช้ปุ๋ย การใช้ปุ๋ยพืชสดเพื่อปรับปรุงบำรุงดิน การอัดฟางก้อนเพื่อเก็บไว้ใช้ประโยชน์และลดการเผาตอซัง ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านหนองขอน ได้ดำเนินการจัดทำแปลงเรียนรู้ภายในศูนย์จำนวน 3 แปลง ได้แก่แปลงนายทิติโชคคำไทย แปลงนายสมเดชสวยดี และแปลงนางบุญมาเจกสิกร นอกจากนี้ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านหนองขอน ยังได้ออกให้บริการคำแนะนำการวิเคราะห์ดินเบื้องต้น และการใช้ปุ๋ยสั่งตัดตามค่าวิเคราะห์ดิน ให้กับเกษตรกรหรือบุคคลทั่วไป เช่นเกษตรกรผู้ปลูกอินทผลัม ตำบลสร้อยละคร อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ผลการดำเนินงานของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านหนองขอน ทำให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยอย่างคุ้มค่า ช่วยลดต้นทุนการผลิต ตลอดจนเกิดการปรับปรุงบำรุงดิน ให้ดินมีคุณภาพ และลดการเผาตอซัง ช่วยให้สภาพแวดล้อมดีขึ้นอย่างยั่งยืน
ความรู้ที่เราได้จากศูนย์ ดินและปุ๋ยศดปช วังเมืองแห่งนี้ก็คือ
ก่อนเริ่มฤดูกาลเพาะปลูกทุกครั้ง
เก็บตัวอย่างดิน การวิเคราะห์ดิน
แล้วนำผลที่วิเคราะห์ได้นำไปใช้ในการจัดการดิน
ใช้ปุ๋ยพืชสด ปรับปรุงบำรุงดิน
เก็บฟางเอาไว้เพื่อทำประโยชน์ไว้ทำปุ๋ยหมัก
การไถกบตอซัง
ไม่ว่าจะเป็นฟางข้าว หรือว่าปอเทืองลงนา
ร่วมกับการใช้ฮอร์โมนน้ำหมักเพื่อปรับปรุงบำรุงดิน
เราใช้ปุ๋ยตามชาวบ้านเขาไป เขาว่าอะไรดีเราก็ใช้ตามเขาไป หลังจากที่เราได้รับการอบรมจากศูนย์ศดปชดินและปุ๋ย นำผลการวิเคราะห์ มาใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน
การใช้ปุ๋ยอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ
ที่มีธาตุอาหาร NPK ครบถ้วนตามที่พืชต้องการ
พืชให้ผลผลิตเต็มที่
ก็จึงทำให้ข้าวของผมนะครับ ดูงามนะครับ
เราไม่เผาฟางค่ะ
ลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ย
ลดต้นทุน
อันนี้ก็เป็นความรู้เบื้องต้นที่เราได้รับจากศูนย์ค่ะ
อย่าลืมเก็บตัวอย่างดินเพื่อวิเคราะห์ก่อนเพาะปลูกกันทุกครั้งนะครับ